พลโทบุญสิน พาดกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 แสดงจุดยืนชัดเจน หากเกิดความวุ่นวายบริเวณปราสาทตาเมือนธม จะสั่งปิดพื้นที่ท่องเที่ยวดังกล่าว เป็นเวลา 7 วัน เพื่อความปลอดภัยและจัดระเบียบใหม่ พร้อมขอให้ทางการกัมพูชา ควบคุมกลุ่มหัวรุนแรง เช่น ป้ามหาภัย หรือป้าเขมร และกลุ่มฮาร์ดคอร์ไม่ให้ขึ้นมาปั่นป่วน โดยเสนอให้จำกัดนักท่องเที่ยวเข้าชมปราสาทไม่เกิน 100 คนต่อวัน แม่ทัพภาคที่ 2 ได้หารือกับพลตรีเนียวง ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 42 ฝ่ายกัมพูชา โดยย้ำว่าหากฝั่งเขมรไม่สามารถควบคุมผู้คนของตนเองได้ จนเกิดการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ หรือพฤติกรรมยั่วยุไทย จะดำเนินการปิดปราสาททันทีเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ ขณะเดียวกันพลโทบุญสินรับมอบอากาศยานไร้คนขับหรือโดรน มูลค่ารวมกว่า 10 ล้านบาท จากอาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ ในนามมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดิน พร้อมด้วยนายจตุพรพรหมพันธ์และนายนิติธรล้ำเหลือทนายนกเขา จากกลุ่มรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย เพื่อสนับสนุนการลาดตระเวนของทหารชายแดนไทยกัมพูชา แม่ทัพภาคที่ 2 กล่าวขอบคุณประชาชนและภาคประชาสังคมที่ร่วมยืนหยัดปกป้องแผ่นดินโดยไม่มีเบื้องหลัง พร้อมย้ำว่าแม้ทหารยังขาดแคลนเสื้อผ้าและอุปกรณ์ในหลายจุดแต่จะทำหน้าที่อย่างเต็มที่โดยไม่ยอมให้ไทยเสียอธิปไตยเด็ดขาด ในประเด็นแนวชายแดนโดยเฉพาะกลุ่มปราสาทตาเมือน แม่ทัพภาคที่ 2 ยอมรับว่ากัมพูชายังไม่ยอมรับพื้นที่ว่าเป็นของไทยทำให้เกิดความขัดแย้งในข้อเท็จจริง หากจะสร้างรั้วหรือจัดระเบียบใดๆ ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ เพราะอาจกระตุ้นให้เกิดแรงต่อต้านจากทั้งสองฝั่ง ส่วนมาตรการด้านความปลอดภัย ล่าสุดได้ประสานกำลังตำรวจภูธรภาคที่ 3 และทหารพรานเข้าพื้นที่เพื่อควบคุมฝูงชน ตรวจอาวุธและเฝ้าระวังรอบปราสาท โดยยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่มีเหตุการณ์รุนแรง แต่มีแผนรับมือไว้เรียบร้อยแล้ว แม่ทัพภาคที่ 2 ยังกล่าวทิ้งท้ายอย่างหนักแน่นอีกว่านักท่องเที่ยวทุกชาติสามารถมาเยือนได้ แต่ต้องเคารพกฎระเบียบของไทย หากมีการก่อกวนอีกจะสั่งปิดทันที 7 วัน